สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการคอนโดสวนน้ำโครงการใหม่ในพัทยานะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโครงการขนาดใหญ่เลยพื้นที่ราว 11 ไร่นะคะ และยังอยู่ใกล้กับหาดจอมเทียนด้วยค่ะ โดยตัวโครงการนี้นะคะจะมีทั้งหมด 6 อาคารเลยค่ะ แต่ละอาคารนะคะถูกออกแบบนะคะให้เข้าถึงส่วนกลางได้อย่างง่ายดายค่ะ โดยโครงการนี้นะคะมี Facility หลากหลายรายการมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Sky Garden นะคะบนชั้นดาดฟ้าของทุกอาคารนะคะ จะเป็นสวนลอยฟ้านะคะ ที่เราสามารถขึ้นไปเดินเล่นนั่งชมวิวได้ค่ะ มีซาวน่านะคะ แล้วก็ห้อง steam แยกชายหญิงให้ด้วยนะคะ และยังมีห้องตีกอล์ฟจำลองให้ด้วยค่ะ และยังมีห้อง pool นะคะ เราสามารถไปสังสรรค์กับเพื่อนๆได้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมี Kid Zone ให้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะมี Co-working Space ให้ด้วยค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ อยากจะมีคอนโดสวย ๆ ส่วนกลางดี ๆ เอาไว้มาพักผ่อนเป็นบ้านพักตากอากาศกันใช่ไหมคะ และนี่นะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ โครงการนี้นะคะเปิดให้จองในราคา Pre-sale นะคะ เราสามารถเข้ามาเลือกนะคะ เลือกจองพลอตสวย ๆ ก่อนใครได้เลยค่ะ และยังสามารถผ่อนตรงกับโครงการในระหว่างการก่อสร้างโดยไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะคะ เอาละค่ะมาดูในเรื่องของการออกแบบภายนอกกันบ้างนะคะ ตัวอาคารทั้ง 6 ของโครงการ Pristine Park นะคะ จะสังเกตว่าเขาจะมีการออกแบบนะคะ โดยการใช้โทนสีขาว สีเทา แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแนวแบบ Modern Tropical นะคะ เข้ากันได้ดีกับบรรยากาศของพัทยาค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการออกแบบภายในกันนะคะ แต่ละยูนิตในโครงการนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นที่กว้างขวางนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์คุณภาพสูง การออกแบบนะคะ เขาจะใช้โทนสีที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นค่ะ และผสมผสานงานไม้นะคะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็มีอุปกรณ์ครัวแบบ built-in พร้อมใช้งานนะคะ ส่วนของห้องน้ำนะคะ จะได้รับการออกแบบอย่างหรูหรานะคะ มีการแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สะดวกต่อการใช้งานมากค่ะ และบริเวณที่ตี้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโซน living area ค่ะ ของ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 65 ตารางเมตรนะคะ ต้องบอกว่าห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่ขนาดใหญ่มากค่ะทุกคนคะ อยู่สบายนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ หรือว่าจะเป็น holiday home แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถัดเข้ามามุมนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนครัวนะคะ เป็นครัว built-in ที่ทางโครงการเขาจัดทำมาให้แล้วนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เป็น top หินสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หน้าบานของเขานะคะ จะเป็นแบบ High Gloss นะคะ เปิดใช้งานได้ทุกโซนเลยค่ะ และตรงนี้นะคะเขามีการจัดเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ 2 หัวใหญ่ๆเลยค่ะฮูดดูดควันก็มีมาให้นะคะ รวมถึงเครื่องซักผ้านะคะ ซิงค์ล้างจานนะคะ ตรงนี้มีมาครบเลยค่ะ ถัดกันนะคะซ้ายมือของออตตี้ตรงนี้นะคะ เราเดินเข้ามามุมนี้ค่ะ จะเจอกับโซนโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ที่ทางโครงการเขาจัดไว้ให้สำหรับ 4 ที่นั่งค่ะ จะเป็นรูปแบบเฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดนะคะที่มีสมาชิกครอบครัวมากกว่า 4 ท่านนะคะ ก็สามารถเพิ่มเก้าอี้ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นโต๊ะที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวออตตี้จะพาเข้าไปดูภายในห้องนอนกันนะคะ ตามมาค่ะ เรามาดูห้องแรกกันก่อนนะคะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ เขาจัดไว้เป็นเตียง king size นะคะ นอนได้ 2 ท่านสบายๆเลยค่ะ สังเกตว่ารอบๆห้องนะคะ เขาจะเป็นกระจกนะคะแบบ full frame นะคะ ตรงนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะ สามารถเปิดม่านออกไปชมวิวด้านนอกได้นะคะ และที่สำคัญนะคะทำให้แสงธรรมชาติจากภายนอกนะคะ ส่องเข้ามาถึงภายในห้องเราได้อย่างเพียงพอค่ะและในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็อยู่ทางด้านนี้นะคะ ไม่ได้แคบเลยนะคะ ตามที่บอกค่ะ ห้องน้ำแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดกันค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ข้างกันนี่เองค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อยแต่ไม่ได้ถือว่าคับแคบเลยนะคะ ตรงนี้ก็จัดไว้ให้เป็นเตียงขนาดใหญ่แบบนี้เลย นอนได้2ท่านนะคะ ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ ในเรื่องของ wallpaper built-in นะคะ การจัดตกแต่งต่างๆนะคะทางลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าทางโครงการ Pristine Park นะคะเขาจะขายเป็นแบบ fully furnished เลยค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกห้องนะคะมาพร้อมกับระเบียงส่วนตัวนะคะ อยู่ทางด้านนี้เองค่ะ นี่นะคะระเบียงของเขานะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ จะวางเป็นโต๊ะแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้นั่งจิบกาแฟยามเช้านะคะ มองออกไปตรงระเบียงนะคะ เห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ วิวต้นไม้สวยๆนะคะ สบายตาสุดๆเลยค่ะ อย่างที่ออตตี้บอกไปข้างต้นนะคะ โครงการนี้นะคะ เปิดให้จองในราคา Pre-sale นะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาคอนโดในพัทยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อาศัยหรือว่าจะเอาไว้ลงทุนนะคะ โครงการนี้ถือเป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเรายังสามารถผ่อนดาวน์กับโครงการนะคะ โดยไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ในช่วงระยะเวลาการก่อสร้างนะคะ และห้องพักอาศัยนะคะ มีให้เลือกหลาย type มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตูดิโอนะคะ 1 ห้องนอนและ 2 ห้องนอนค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโครงการคอนโดสวนน้ำใหม่ในพัทยานะคะ ทุกท่านนะคะสามารถรีบเข้ามาจับจองตำแหน่งสวยๆได้ก่อนใครนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็นี่เลยค่ะ ติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ โทรหาเราหรือว่าจะสแกน QR code แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับทีมงานของเราได้ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ